เอาว่ะ ดูราคามาซะก่อน เมสซี่เจ 1,687 ล้านครับบวก7เอาแล้ว งานหนักแล้วครับโอ้โหแม่ง บอกไว้ก่อนว่าบวก6ตัวนี้ผมเป็นคนปั้นมากับมือนะครับ แต่ดูราคาบวก6มันประมาณ 560 ล้านใช่ไหมครับ แม่งขึ้นบวก7นี่แบบแพงขึ้นมาเป็น3เท่าตัวเลยนะครับ ราคาแม่งโคตรล่อใจคนตีเลยครับ ถ้าเกิดตีติดนะมึงเอ้ย มา6 7ก็เห็นซากพวกนี้ไหมครับ ตีล่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มา แต้มแม่งใช้ล้านแต้มไม่พอเยอะไป ลุย 7 ทีครับ มา 1 2 3 4 5 6แล้ว 7ชนาธิป สงกสิน โอ้โหขอบวก6คืนได้ไหม ขอบวก6คืนเถอะ โอ้ได้แค่บวก3โอ เคครับ หัวร้อนครับ บายครับคลิปนี้